สวัสดีครับ วันนี้ช่องคนกับป่า จะพามาฉีดมันสำปะหลังกันนะครับ วันนี้มีสูตร น้ำหมักมูลสุกรนะครับ ระเบิดหัวครับ แล้วก็มี ของปุ๋ยน้ำของพีทีสูตร พี่โตนะครับ อัตราการใช้ต่อ 20 ลิตรนะครับ ก็ใช้น้ำหมักขี้หมู 1 ลิตรนะครับ น้ำหมักขี้หมู 1 ลิตร ปุ๋ย 100 กรัมนะครับ ปุ๋ย 100 กรัม แล้วก็ ปุ๋ยน้ำพี่โตนี่ใช้ 20-30 ซีซีนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยเกล็ดซื้อมา ชุดนี้ ปุ๋ย 1 ลิตร ปุ๋ยน้ำ 1 ลิตร ปุ๋ยเกล็ด 0060 นี่ 1 กิโลกรัมนะครับ 280 บาทครับ ซื้อมาเมื่อวานก็เลยจะมาลองฉีด พ่นทางใบแปลงมันสำปะหลังกัน แปลงทดลองนะครับในปลูกห่างๆนี่ แปลงนี้มีอยู่ประมาณ 10 แถว 10 กว่าแถวนะครับ จะทดลอง พ่นทางใบ ก็พูดฉีด ก็ฉีด พ่นทางใบมาหลายรอบนะครับ ด้วยน้ำหมักขี้หมู วันนี้ก็เลยจะมา เสริมด้วย 0060 ครับ เพื่อระเบิดหัว เดี๋ยว ดำเนินการฉีดพ่นนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ